อ่ะถามแล้วเพื่อนกับพยาค่ะเป็นไงบ้างวันนี้
สนุกสนุกครับสนุกคือขนาดแบบว่า ตอนเราเล่นอ่ะเราเล่นกับเพื่อนเรารู้แหละว่าตอนเราเล่นอ่ะฮาตลกสนุกแต่พอมาดูจริงๆมันมากกว่านั้นอีกอ่ะเราขนาดแบบ ดูริวกับพีพีอย่างเงี้ยบางฉากที่เราไม่ได้ไปถ่ายพอเรามาดูในละครแบบ เฮ้ยทำไมพวกน้องน่ารักจังเล่นแล้วแบบมีเสน่ห์มากคือรู้สึกดีกับละครเรื่องนี้มากแล้วหวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็แบบ ผมไปอ่านเจอทวิตนึงเขาบอกว่าเป็นละครที่แบบได้กลับมานั่งดูกับครอบครัวในรอบหลาย ๆ ปีผมดีใจมากเลยอยากให้แบบมันเป็นบรรยากาศแบบนี้สำหรับครอบครัวด้วย
คือแสดงว่าดูไปก็คือเช็ค feedback ไปเลย
ใช่ใช่ผมชอบ
real time
<laughs> ผมชอบ แบบว่าเอ๊ะเวลาเราแบบผมชอบเอาแบบดูคำติชมแบบบางทีสมมติว่าแบบซีนนี้เราอะไรยังไงหรือเปล่าหรือเขาชอบตรงไหนหรือเปล่าเราจะได้เอาไปใช้ต่อ
คือเราชอบอ่านเพื่อที่จะเอามาปรับ
ใช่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 คืออ่านมาตั้งแต่เรื่องแรกแล้วครับตั้งแต่ระบำเมฆตอนนั้นก็แบบยิ่งเป็นเรื่องแรกด้วยตอนนั้นตื่นเต้นมากก็นั่งอ่านแบบ
เพราะอะไรอ่ะ
บางทีอ่านแบบว่าถึงปัจจุบันแล้วอ่ะก็ refresh แล้วก็เลื่อนกลับไปอีก กลัวแบบพลาดอันไหนผมชอบอ่าน
คือมันทำให้เราได้เห็นเราอีกด้านหนึ่งใช่ไหมว่าคนดูเขาอยากให้เราเป็นแบบไหน
ใช่ครับเพราะว่าในมุมมองนักแสดงอ่ะเวลาเราอยู่กองใช่ป่ะครับ feedback เดียวที่เราจะได้คือ
กับกับ
จากผู้กำกับ แต่ว่าจากผู้ชมอย่างเงี้ยเราไม่มีทาง คือถ้าสมมติเราพลาดทวิตเตอร์วันนั้นไปอ่ะมันกลับมาย้อนอ่านยากนะเราก็ต้องอ่านตอนนั้นมันเป็นจังหวะเดียวที่ผมรู้สึกว่าน่าจะได้อ่านเยอะสุด
เรามีไหมที่เราอ่านแล้วเราเฮ้ยเราเอาไปปรับใช้ในงานอื่นๆหรืองานต่อๆไป
มีครับมีแบบว่าเมื่อก่อนผมจะมีปัญหาเรื่อง เข้าฉากแบบพระนาง ผมจะรู้สึกแบบไม่ค่อยเชื่อหรือแบบว่า ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแบบโหมือผมแข็งกันหมดเลยผมจำได้ตอนเล่นกับยี่หวาเรื่องแรก
ไม่รู้จะเอามือไว้ตรงไหน
เดี๋ยวพี่อูมาแล้วพี่จ๊อบฉากนี้นะลูบหัวยี่หวาด้วยความอ่อนโยนนะ แข็งปักเลย คือหลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าใจว่าแบบบางที มันคนดูเขาก็จะบอกว่าเนี่ยตาชัดมากตาดูเอ็นดูตาอะไรเงี้ยเราก็เริ่มโฟกัส เปลี่ยนไปเรื่อย
แล้วเรื่องนี้ตัวจ๊อบเองรู้สึกพอใจผลงานของตัวเองมากน้อยขนาด
ๆผมรู้สึกสนุกคือผมรู้สึกว่า
อืม
ละครสุดท้ายแล้วยังไงก็คือการที่ทำให้คนดูสนุกเนาะคนดู entertain แล้วในเมื่อเราเวลาเราเล่นแล้วเราสนุก แล้ว คนดูดูแล้วสนุกอันนั้นคือ win-win สุดๆแล้วครับผมก็พอใจมากๆใช่ครับใช่ครับคือผมมองว่ามันสำคัญทั้งสองอย่างนะ
ชอบทั้งคนที่ติและชม
ชมก็คือเป็นพลังบวกให้เราแบบได้ทำงานต่อติมันก็คือเป็นอะไรที่แบบทำให้เราแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญทั้งสองอย่างเลย
มีเคยโดนคอมเมนต์ติแล้วนอยไหม
เคยครับเคยแบบ มีช่วงหนึ่งแบบว่าตัดไม่ได้ ไม่ใช่งานเราทั้งเป็นทั้งงานละครทั้งงานแบบงานนอกงานอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยแล้วเราไปเจอคำติอะไรเงี้ยเราแบบ ออกไม่ได้เลยก็มีแบบมีช่วงหนึ่งเครียดแบบ นอยไปเลยอะแล้วกลายเป็นว่าเราไม่เป็นตัวเองเลยหลังจากช่วงนั้นสักประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เลยแบบ
แล้วทำไง
รู้สึกว่า ต้องโฟกัสให้ถูกคือคนที่เขาแบบว่าโอเคก็มีคนที่เขาติเพื่อให้เราอยากพัฒนาก็มีแต่บางคนที่แบบติแบบ ติไม่ก่อก็มีอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแบบพยายามแยกแยะ
พอมันเจอหนักๆแล้วมันถึงขั้นต้องตัดโซเชียลเลยไหมครับจ๊อบในช่วงนั้น
balance
มีครับมีช่วงหนึ่งครับที่แบบรู้สึกแบบ
พักแป๊บนึง
เหนื่อย <laughs> ก็เลยเว้นไปแป๊บหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันหนีไม่พ้นหรอกเวลาเราทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเนาะพี่ผมว่าทุกสายงานมันก็ต้องมีทั้งผิดทั้งถูกและยิ่งศิลปะมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะมันอาจจะแบบว่าถูก taste คนนี้ไม่ถูก taste คนนี้อะไรเงี้ยก็เลย โฟกัสที่แบบอยากให้คนดูดูแล้วสนุกมากกว่าครับ
ช่วงนั้นกดดันตัวเองไหมครับ
มีช่วงที่ เล่นไม่ได้ด้วยก็มีแบบเรากดดันมาจากกองอยู่แล้วแล้วก็แบบมาเจอ feedback ไม่ดีก็มีช่วงที่แบบ จะไม่เอาแล้วเหมือนกันก็เหมือนก็มีครับ
เคยจะถอดใจเงี้ยหรอ
คือเคยบอกตัวเองว่าเรารักสายนี้แหละเราชอบเล่นละครเราชอบงานกองเราแบบเรียนนิเทศมา แต่พอมาถึงตอนมาเป็นอาชีพแล้วอะแล้วพอเราทำไม่ดีอะมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยผมอยากทำนี่ผมเขาจ้างเราแล้วอะมันคืออาชีพแล้วถ้าเราทำไม่ได้เราก็ควรพอเคยพูดกับตัวเองแบบ แต่ว่า ดีใจที่แบบได้มาเล่นคุณหมีได้เจอป้าแจ๋วป้าแจ๋วคือแบบโอ้โห เรียกว่าแบบเคี่ยวแบบเคี่ยวว่า
เที่ยว
ก็ยังขอบคุณป้าถึงทุกวันนี้ครับแล้วผมโชคดีด้วยแบบเจอคู่แสดงที่ดีแบบเจออินเจอพี่อุ๋มเจอพี่ชายเจอเฟิร์สแล้วก็แบบทุกคนแบบ คอยสอนคอยแบบทำให้เราแบบเข้าใจขึ้น get ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนคุณหมีทำให้เราเปลี่ยน
อืมก็
ใช่ใช่อันนี้ยอมรับจริงๆเลยว่าคุณหมีเป็นจุดเปลี่ยน
mindset ว่าเราต้องไปต่อ
ทั้งด้านอาชีพทั้งด้านแบบได้มาเจอทุกคนได้รู้จักทุกคนเยอะขึ้นแบบ
อย่างแวบที่คิดอยากจะออกจากวงการนี่คือเรามาแค่แป๊บเดียวเลยใช่ไหมอันนั้นอ่ะ
คือตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะออกครับคือจะย้ายไปทำเบื้องหลังเหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่คือดีอย่างพี่เอก <laughs> เขาเคยเป็นพี่ฝึกงานผมนะ
อ่า
นี่คือโลกกลมมาก
เหมือนแต้วณฐพรเลย
เขาดูแลผมตอนฝึกงานคือผมทำเบื้องหลังมาก่อนอยู่แบบสายงานเบื้องหลังเลยแล้วก็แบบมาพอมาทำแสดงก็เลยพอตอนแรกจะไม่ไหวก็จะย้ายกลับไปเบื้องหลัง
เรียกว่ามันเสียความมั่นใจเหรอครับ ที่
มันไม่เชิงเสียความมั่นใจมันอารมณ์แบบว่า
ไม่ได้สักที
คือที่ผมบอกไงพอมันเป็นอาชีพแล้วพอเราทำไม่ได้อะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วคือเราไม่อยากให้เขาเสียงานแบบผมเคยไปคิวนึงจริงๆผมต้องได้15ซีนอะผมถ่ายได้5แล้วคิดดูว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่พี่ตอนนั้นแบบว่าผมก็เข้าใจว่าแบบ สงสารทั้งผู้จัดสงสารผู้กำกับสงสารทุกคนคนอื่นที่เขาเล่นได้แต่เขาต้องมารอผมอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรก
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าได้คู่นักแสดงที่ดีอย่างอินสาลินอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องตอนนี้มันก็มีประเด็นหนึ่งค่ะจ๊อบก็คือ
ๆครับ
มีพิธีกรคนหนึ่งออกมาพูดว่า
เข้าข่าวมา
คู่ ซีรีส์วายอ่ะเป็นใช้สรรพนามเรียกแทนว่าเป็นผัวเมีย
อ่า
เราวายอ่ะเราแฟนคลับวายเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่พอใจค่อนข้าง sensitive กับคำนี้อย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวจ๊อบเองอ่ะ
อ๋อ
มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือผมคือป้าแจ๋วอะเขาให้คีย์นี้มาตั้งแต่ตอนถ่ายเลยนะ
อืม
ว่าในเรื่องเนี้ยไม่มีใครเป็นชายเป็นหญิง
อืม
คือป้าแจ๋วบอกว่าโฟกัสให้ได้ว่าเรื่องเนี้ยคือคนสองคน คือไม่ใช่คนด้วยซ้ำเป็นแบบ คนกับตุ๊กตาหมีอ่ะ
อืม
เขาเลยอยากให้มองเป็นความรักที่แบบเป็นสอง object อะไรก็ได้แบบไม่ใช่แบบชายไม่ต้องหญิงหรือแบบอะไรคือความรักที่แบบพอสองคนอยู่ด้วยกันเรารักกันอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ป้าเขาแบบโฟกัสแล้วผมก็เห็นด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบคือบางทีความรักมันเกิดขึ้นได้หลายแบบมากนะพี่แบบไม่ใช่แบบว่าไม่ต้องเป็นสามีภรรยาก็ได้ รักหมาเรายังรักได้เลยมันแบบผมเลยไม่อยากให้โฟกัสกับคำ
อืม
สรรพนามมากกว่าใช่
อืมอยากให้เรียกแบบน่ารักน่ารักมากกว่าใช่ไหม
ใช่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 แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่า
อืม
ถ้าสมมติใครมาเรียกเราจะแบบเฮ้ยเรียกไม่ได้อะไรเงี้ยคือแค่ถามว่า
อืม
prefer แบบไหน อาจจะ prefer แบบว่าไม่ต้องมีสรรพนามดีกว่าแต่
ดีกว่า
อืม
ไม่ได้ถึงกับ anti แบบไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
สบายสบาย
ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นว่าต้องเป็นผัวต้องเป็นเมียหรือว่าต้องเป็น
ไม่ได้ซีเรียส ใช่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 คือเขาอาจจะสบายใจสมมุติว่าคนดูตอนดูคุณหมีเขาอาจจะมองว่า
พระเอก
อาเต้าหู้เป็นผู้ชายก็ได้หรืออาจจะมองพี่นัทเป็นผู้ชายก็ได้อันนี้มันอยู่ที่คนดูแล้วผมก็ happy ในการที่แบบ
ตีความ
ละครคุณหมีเขาเป็นปลายเปิดแบบนั้นเราก็เลยจะไม่ไปปิดกั้นใครเหมือนกัน
มีเรื่องวายเรื่องอื่นติดต่อมาไหมคะหลัง
ตอนนี้ยังเลยครับตอนนี้ยังเลยคือกำลังแบบว่าหาอะไรใหม่ๆเล่นผมรู้สึกว่าผมก็ค่อนข้างอายุเยอะนะพี่แบบอายุ30แล้วอะก็อยากจะแบบทำงานที่รู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงหรือเราได้ท้าทายหรือเราได้แบบพัฒนาขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ตอนนี้ก็เพิ่งปิดไป2เรื่องก็ น่าจะได้พักอยู่ช่วงนี้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีใจพิสุทธิ์ครับอยู่ในดวงใจเทวพรหมนะครับผมแล้วก็
อ่า
on air อยู่ก็คือเรื่องเจ้าพระยาครับแล้วก็ พีเรียดอีกเรื่องนึงครับเขาไม่ยอมบอกชื่อเรื่องก็ทีแต่ผมว่าทุกคนรู้แล้วล่ะ เพราะว่าทุกคนยืนรอที่ท่าน้ำบ่อย
<laughs> อ่ายัง
ยังก็ผมไม่ได้พูดนะผมแค่ให้หิน
อย่าให้ออกจากปากเรา
ผมไม่ได้พูดนะ
เดี๋ยวช่องทุบ
แต่เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมภูมิใจมากๆครับเป็นเรื่องที่ ตอนนั้นผมให้สัมภาษณ์ไปว่า ตอนเล่นคุณหมีผมเข้าใจตัวละครพี่นัทผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ผมเล่นแล้วเข้าใจตัวละครที่สุดแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องพีเรียดเนี้ยผมรู้สึกว่า ผมเชื่อ ที่สุด ให้คำนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามผม ดีใจมาก
ค่ะ ขอบคุณจ๊อบค่ะ
มากครับ